เตรียมตัวเดี๋ยวปืนรอเคลียร์
ตื่นตื่น
ไปเลยไปเลยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อไอ้แบ็คเหรอ
เพื่อนเพื่อนรอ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 ลายแบ็คลายแบ็ค
อะไรไม่รับไม่รับ
เออเงียบ
มามาใต้บ้านใต้เหมืองใต้เหมืองมาใต้มาใต้เหมือง ไอ้ ฟังนะเล่นยาเล่นยายนะเพื่อน
ไปเลยเว้ย
เดินบ้านเดินนะ
ฮัลโหลดูข้างหลังกันดิมีมีคน
เล่นยายบ้านเล่นยายบ้าน
เล่นยายบ้านนะเพื่อนเล่นยายบ้านนะ
เข้าใจตรงกันนะดันนะดัน
วิ่งซ้ายวิ่งขวาละ
สุดนะดันสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ทีดูให้ทีบอสแป๊บนึง
ไอ้มึงเปิดไฟสูงให้หมดเลยดิเปิดไฟสูงเลย
จะลงลงทำไมขิง
มันไม่มันไม่มันรู้มันรู้พี่เดียว
มันรู้อ่ะ รู้ไม่หมดเลยว่ะ
ไปแบกตายฟรีนะ
เอาเร็วๆเอาไง
ไปกูยังอยู่กูยังอยู่
รอดิรอแบ็คดิใจเย็นเราอย่าเร่งตัวเองเนี่ย มันไม่ยิงมึงเหรอแบ็ค
ไม่ยิงไม่ยิงมันไม่ยิงมึงต้องเข้าไปใกล้ๆ
ตั้งกลุ่มรวมกันตั้งกลุ่ม
ไม่มันขับกระจายอะ
อยู่กันเป็นกลุ่มเลยอยู่กันเป็นกลุ่มเลย มันก็ยิงใส่มันเทียตัวนี่
แบ็คมึงยิงกวนไปเรื่อยๆแบ็ค
มันลงว่ะมันลงรถว่ะมันลงรถ
โอ้โหของเหลือ เอ็กวี กูเบื่อว่ะ
กูดูดิ
กูไม่มีกำลังใจตีไอ้เหี้ยแม่งทีมกันอย่างเงี้ย
มันเหมือว่ะกูชนเข้าไปมันยังไม่นี่กูเลยนะ
เอาไงสักอย่างสักอย่าง
อย่างอย่าง
ไอ้เหี้ยไม้กูไม่ออกจริง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตัวนิ้วแม่งแข็งจัดเลย
ตันเลยมัน
เรื่อยแบ็คจนกว่าปืน
เฮ้ยไอ้จุงแม่งฉลาดว่ะ สวย
ใช่ปะ
สวย
บ้านเดี๋ยวบ้าน
อย่ายัดกันเองนะอย่ายัดกันเองนะอย่ายัดกันเองนะอย่ายัดกันเองอย่ายัดกันเอง
เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้าน
แบ็คเอาแบ็คเอาแบ็คเอาแบ็ค
เดี๋ยวบ้าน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 
ไอ้แบงค์ไม่ตาย
ไม่ตายแบงค์ไม่ตาย
ไอ้เหนียวมึงขึ้นรถก่อนได้ป่ะเหนียวเนี่ยเนี่ยเหนียวพี่ข้ามมาดิ
ไปกลาง
ยายยังเทวยายยัง
ย้ายย้ายย้าย
ดันมา
มาซ้ำกูมาซ้ำกู
เอาไปเอาไปเอาไป
ดันไปเลยพี่หมูตายพี่หมูตาย
ส่งไปเลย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 ส่งเพื่อนหน่อยส่งเพื่อนหน่อยส่งเพื่อนหน่อย
ดิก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 
อันนี้คือหมายอกไก่ คือผมรอเชิงอยู่
มาหลังบ้านเรากลับมากลับมาหลังบ้านเรากลับมาหลังบ้านเรา
อันนี้คือหมายอกไก่
กลับบ้านกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมด
กลับบ้านกลับบ้านกลับ
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับบ้านไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
กลับบ้านเลย
เฮ้ยพี่รอดหน่อยพี่รอดหน่อย
เกิดเกิดเกิด
เฮ้ยเอาไอ้จุงดิเอาไอ้จุงดิจุงตาย กูตายกูตาย
ชุบไปจุงชุบไปจุงชุบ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 
เมื่อกี้ไม่ได้
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะโอ้งอมว่ะ กว่าจะได้ไฟกว่าจะได้เล่น
ดึงศพด้วย
โอ้งอมว่ะ อืม สวยศิลาน้องพี่ ไม่ใช่จัดเลยว่ะน้องชาย เดี๋ยวพี่อาละวาดเองพี่สัญญา พี่อาละวาดเองพี่สัญญา
เราเล่นบ้านร้อย
ฮะไอศิลาแคนเหรอ
สะพานหลุย
โอ้งอมว่ะ
มอมอมอ
ผมไม่ผมไม่ ไปไปกลับไปเติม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 ไฟกลับไปเติมไฟให้หมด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 กลับไปเติมไฟ ไอเวนะไอเวนะกูมีอยู่
งอมว่ะ
ดึงศพมาอีกดึงศพมาอีกดึงศพมาอีกตรงนั้นนะดึงศพมาอีก
เจอซิกซิกไม่พอเดี๋ยวมึงเจออินเวย์ในกระจอก
<laughs> ซิกซิกไม่พอเจออินเวด
ของฟรีอ่ะชอบใช่ไหมสัตว์
กากมาก กากมากเอาเชือกไหมเอาเชือกไหม ตัวไหนอยากเอาเชือกตัวไหนอยากเอาเชือก
จ่อ
ตัวไหนจะเอาเชือก ตัวไหนไม่อยากได้เชือก
อะไรอ่ะไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ไม่อยากได้เชือกวาน
กลับไปเติมกลางไฟก่อน
ตัวไหนอยากได้เชือก ตัวไหนไปผูกคอตัวไหนอยากได้เชือกเลย
ใช้แต่ของฟรีสัตว์
กระจอกชิบหายกระจอกกระจอก
ฟังเพื่อนในวอก่อนฟังเพื่อนในวอก่อนฟังเพื่อนในวอก่อน
ไอ้เหี้ยไปหายที่ไหนเป็ดไอ้เหี้ย
บ้านกลับขึ้นไปใครไม่ใช่หลังบ้านกลับขึ้นไป
ถือศพถือศพถือศพฟังกูถือศพไอ้
ถือศพดิถือศพดิมันพอแล้วถือศพถือศพถือศพไม่หมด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 
เดี๋ยวไฟให้ไปซ่อมรถมาเลย
หวยโคตรกระจอกเลยขยะไอ้เหี้ยพอยตัวเรืออยู่ไหน ไอ้เหี้ยพอยไอ้เหี้ยพอยอยู่ไหนไอ้เหี้ยพอยอยู่ไหน
โอ้โห
ไปไหนวะไหนไหนไหนมึงจะมาไม่ได้ไอ้คุยไอ้ขา
<laughs>
เหี้ยโง่
อะไรอ่ะอดเล่นเลยโอ้ อะไรวะ งอมว่ะ
ไปไปดักหน้าโรงพยาบาลด้วยไปดักหน้าโรงพยาบาลด้วยนะไปดักหน้าโรงพยาบาลด้วยนะ
ดูเอาครับเดี๋ยวจะมาโชว์ช็อตไฮไลท์ผม
มีมีข้าวไหม
ขออนุญาตโชว์นะวันนี้ ขออนุญาตโชว์ช็อตแบบนี้นะหลายอยู่ครับ
จอกไอ้คุย
ชอบใช่ไหมของฟรีอ่ะ
ไอ้เหี้ย damage ยังไม่มีเลยมั้งเนี่ยไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันด่าเราเล่นโปรนะเว้ยยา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 ย
damage กูยังไม่มีเลยมั้งเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับโปรเลยแม่งด่ากูเล่นโปรเฉยเลย
เล่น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 โปรเล่นเล่นโปรเล่นคนเดียวโมจิแต่ของฟรีใช้ทั้งแก๊งไอ้เหี้ย
กลัวกลัวกูหมดแล้วกลัวพวกกูหมดแล้ว
งอมว่ะ
เตรียมหอเตรียมหอเตรียมหอพอพอพอเตรียมหอเตรียมหอ
จบนี้ไปจะโดนหรือเปล่าเนี่ยจบนี้ไปจะโดนหรือเปล่า
เตรียมสั่ง
ดูกูเกิดมาปุ๊บโดนควักชี้ขวา โดนทะลุ
มึงบอกไอ้มึงบอกไอ้พลอยเพื่อนมึงอ่ะเตรียมสั่งเสียไว้เลยสัตว์
งอมว่ะ ไปโดนห่อแล้วเหรอ อะไรอ่ะ กูตายแล้วตายเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเราโดนกลืนไวจัดอ่ะ
ไม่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  รอไม่ไม่ต้องไม่ต้องห่างเพื่อนขับ
สวย อุ้ยบอสมา บอสกูเอาจัด
มีอะไรมามีอะไรควายมามีอะไรมามีอะไรมามีอะไรหลุดดิมึงมาหลุดดิสัตว์มาหลุดดิ เหี้ยไม่ต้องกลัวมันไม่ต้องกลัวมันแค่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โหบอสกูกำลังจะเป็นพระเอกเลย เออสกอร์เท่าไหร่แล้ววะคนดูตอนเนี้ย อุ้ยห้าร้อยโลบิน
กูอยู่หอมแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ มันหนีไปแล้วมันมันหนีแล้วพี่มันหนีมันหนี
ไปเลยไปเลย
เคยไปเต็มคอบอย